สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะ เข้าบ้านยามเที่ยงเนาะ มาเฮ็ดกับข้าว ครั้งแรกในชีวิตเลยมื้อนี้ แต่น้อยๆแม่บ่เคยกินเห็นแต่เขากิน ลาบมักจอง ลาบมักจองภาคใต้เนาะภาคใต้ของลาว อันนี้ก็คือมักจองที่แช่น้ำแล้วเด้อทุกคนได้หลายหลายแม่ อันนี้คือแกะออกมาจากเปลือกมัน จากเปลือกจากอันแกน แต่ว่าอันนี้คือหมากที่ยังบ่ทันได้แช่ อัน1 ขีดเนาะ1 ขีด ถ้าขายอยู่ไทย100 บาท แต่ว่าถ้าเป็นเงินลาวก็ขีดหนึ่ง50,000เพราะโลนึง500,000แพงแพงไหม <laughs> แซ่น้อยเดียว แต่มันบานก็สิได้หลายเนาะได้หลายประมาณนี้แหละ และเครื่องประกอบของมื้อนี้ก็คือมีแต่สองอย่าง มีมะเขือกับหมักแตง ปกติสิใส่หมักถั่วนำหมักถั่วกับหมักแขวงแต่ว่ามันบ่มีเนาะ <laughs> เมื่อย เมื่อยบ่ได้ไปหา สิมาอันต้มปลาไว้ ว่าสิใส่ปลานิ่นแหละ แต่ปลานิ่นมันเบิดทุกคนเลยอัน ใส่ปลาทูแทน เปลี่ยนมาใส่ปลาทูแทนในน้ำต้มก็สิใส่ปลาแดกเนาะใส่น้ำปลาแดกกับอันแป้งนัวข่าหัวสีไข่ใบขี้หูดเนาะ เดี๋ยวมาซอยหัว สีไข่ตะไคร้นั่นแหละ บ้านเขาเอิ้นหัวสีไข่ อาหารภาคใต้ของลาว
แขวงใด
จำปาสัก แม่นบ่น้องบัด <laughs>
มันเป็นต้นแบบใด
บ่ฮู้แล้ว ข่อยไก่เห็นเขาเอามาขายเนาะ เอาสากมาให้เขาเนี่ย
มันเป็นต้นบ่
ต้นมันสูงสูงแม่เห็นเขาขึ้นไปเอาหญ้าใส่ได้ล่ะ ขึ้นไปเขย่าเขย่าเขย่าแล้วก็มันจะหล่นลงมาใส่ดินแล้วก็เก็บเอาแม่สิเห็นตีน้อยๆเดี๋ยวหนึ่ง
อืม
หญ้าแค่ปีหนึ่งมีเท่าเดียว มันตกลงมาใส่หญ้าก็ได้ซองหาเก็บ
ปีหนึ่งมีเทื่อเดียว
แม่นปีหนึ่งมีเท่าเดียวแพงแพง
จั่งสิได้กิน
ก็สิได้กิน ปีละเถื่อปีละครั้ง
อืม
แล้วก็เพิ่งก็ขายแพงสุกมันอันหายากอยู่ได้ล่ะ มันอยู่สูง
คิดว่ามันสิเป็นคือคล้ายๆกับ สาหร่าย โอ้ก็สิเป็นตาแซ่บอยู่ดอก
นะเซหน่อยเดียวเพราะว่ามันถุงละขีดเลย
เนาะ เป็นนุ่มๆเหนียวๆไหม
ครึ่งขีด
โอ้เป็นนุ่มๆเหนียว
สะอันลาบเท่ากับว่าแม่นลาบเท่า
ๆก็สิบ่แม่น
เป็นลาบมักจอง <laughs> ลาบมักจองภาคใต้ลาบเท่าภาคกลาง
อืม อยู่ไทยมีบ่แบบนี้อยู่ไทย คิดว่าบ่มีหรอกเนาะ
บ่มีเลยค่ะอันนี้ก็มีแต่คนลาวเนาะเอามาขาย
อ๋อ
ใส่
เคยกินนี่มันสิเป็นรสชาติมันออกแบบใด ลาบเทา
เคยกินแต่ลาบเทาบ่เคยกินลาบมักจอง
บ่มันคล้ายๆกันบ่
ประมาณนั้นมั้งเพราะว่าเพิ่นก็ว่าคือกันกับลาบเทา เพราะแต่มันจะเป็นมักจองซื่อๆหั้นนะ
มันสิแซ่บกว่าลาบเทา
แม่นราคามันสูง <laughs>
หากินยาก
อันเครื่องประกอบแล้วคือกันกับลาบเทาทุกอย่างเลยแบบเฮาแบบตามใจเฮานะเฮาอยากใส่
อ๋อ การเฮ็ดการหยังนี่คือกัน
แม่นการเฮ็ดอีหยังก็คือกันต้มปลาต้มน้ำปลาแดกอีหยังคือกัน
อืมต้มปลาป่นใส่บ่ง่ายๆ
แม่นต้องเครื่องประกอบกับมีมะแข้งมะเขือมะถั่วมะแตงนะต้นหอมผักชีอีหยัง
อื ม
ซอยมะพริกอีหยังใส่เนี่ยนะคือกันกับลาบเทาเลยแต่ ว่าเป็นมักจองอันนี้ก็เอาไว้กินเทื่อหน้า
เออคล้ายๆครับว่า เราสั่งมานี่ ได้กินปานใดนี่
อันนี้
เท่าใดนี่สั่งมาเท่าใดนี่
100 บาทค่ะทุกคน
100 บาทได้กินสอง
ได้กินสองเทื่อ
ได้กินสอง
สามเทื่อก็ได้
สองสามเทื่อ
อันนี้บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่ามันสิได้หลายปานนี้คันฮู้ได้หลายปานนี้สิแซ่ครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็แซ่หน่อยหนึ่งครึ่งหนึ่งนี่แหละ
อืม เสียโดนปานใดนี่น้ำนี่
ปกติเพิ่นก็บอกว่าแซ่ประมาณ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็บานแต่ว่าค่อย บ่มีเวลาค่อยก็เลยแซ่แต่ตี 3จนตอนนี้เที่ยง
เออแช่2-3 ชั่วโมงก็ได้กิน
แม่นแซ่2-3 ชั่วโมงก็ได้กินชั่วโมงหนึ่งก็ได้แต่พวกแบบคนบ่มีเวลาหลายเนาะแซ่ชั่วโมงหนึ่งก็ได้แต่ว่าคันเฮาแซ่โดนมันก็สิบานใหญ่เด้ล่ะแบบนี้แหละ
อืม อืม อื ม
อันนี้ก็ยังเอาบ่หมด บ่ได้เอาหมด
เอาเนี่ยมันเสียดายมัน
มันยังอยู่เด้ล่ะ
ของแพง เอาถิ่มซื่อๆก็บ่ได้อิหยังเลยนี่
ทิ่มซื่อๆแหละนี่อัน
ให้ไก่กินก็บ่กินเลยไก่เมืองไทยอะ
<laughs> อันนั้นมาเกะมาอ่อนๆเลย
ลองชิมมึงดูลองชิมมึงดู
มันถึกน้ำ น้ำจะคงรสชาติมัน มันบ่มีรสชาติ
บ่มีรสชาติ
บ่มีรสชาติ เฉยๆอยู่
โอ้ย
<laughs> บ่มีรสชาติเลย
เคยซิมเคยซิมเท่าดิบบ่
จางๆ ข้าวดิบบ่เคย
อืมก็สิคล้ายๆกันแหละซิ
เนาะ
วิธีการเฮ็ดวิธีอิหยังก็สิคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นอาหารมาจากประเทศลาวลาวก็ต้องเป็นลาวภาคใต้
ลาวใต้
ภาคเหนือก็บ่มีอีก
ทางเหนือก็บ่มี
อืมมันเป็นไม้ยืนต้นว่าซั่นเถาะ
แม่ต้นมันสูงสูงแม่
คล้ายๆต้นบักบก
ยาม อันนี้นี่ใบมันบ่มีเลยมีแต่หมากมาเขาเห็นเขาเขย่าค่ะ
อื
เห็นในเฟซเขาลงมาขายหั่นแหมพวกที่ว่าไปรับจ้างเขย่าค่ะ
ม อืม
มันหล่นลงมาก็หล่นลงมาถึงดินบัดเนี่ยค่ะดินก็มีแต่หญ้าเพื่อสิได้ไปปืนหาว่ามันอยู่ไสเม็ดน้อยๆหนึ่งแม่
อ่า อ่า อืม แขวงจำปาสักมันสิมีแขวงจำปาสักหรือปากเซ
แม่นปากเซแขวงจำปา
แถวปากเซอัตตปือนี่เนาะ สาละวัน สิมีแถวๆนี้
แต่ว่าน่าจะมีแต่ปากเซมั้ง
อืม
ก็เห็นแต่
อาหารลาวครับวันนี้ครับ
อาหารลาว <laughs> ลาบหมักจอง
อ่ะเฮ็ดเมืองบาดนี้เฮ็ดแบบใดเนี่ย
ซอยเครื่องเคียงใส่ก่อน อันนี้ก็คือน้ำต้มปลานั่นแหละทุกคน น้ำต้มปลาเมื่อกี้นี่เด้อแต่ว่าค่อยตักปลาออกป่นแล้วเนาะป่นปลาแล้วก็เอามาใส่นี่ แล้วก็ เอาหมักจองลงเลย
ป่นปลา
น้ำสิ น้ำป่นปลา น้ำหน่อยก็พอ ครั้งแรกด้วยนี่ ครั้งแรกที่เคยเฮ็ดแต่ว่าเห็นแต่เพิ่นเฮ็ดบอกว่า
แล้วก็สิเป็นครั้งสุดท้าย บ่เสีย
<laughs> อันว่าเจ้าบ่เฮ็ดอีกเลย <laughs> หลายแฮง เต็มหม้อเลย
ไผล่ะสิกินนำ
กินผู้เดียวนี่แหล้ว <laughs> เพิ่นได้ผักบ่วะ มันคือเป็นตอนเป็นตอนนั่นนี่
โอ้แล้วแต่เฮากินแหละจัง
เนาะเฮากินเองเนาะ
อืม สิลาบเทาก็บ่แม่นลาบเทาอิหยังบักแตง
บักแตงกับมะเขือ
อืม
มันบ่มีอันมักถั่วมักแข้งใส่
แล้วก็ปรุง
แล้วก็ปรุงต้นหอมมาใส่เลย
ใส่ ดำลงเลย
ต้นหอมผักชี
สะระแหน่พร้อม
สะระแหน่พร้อมปกติอยู่ลาวเขาใส่หอมลาบเด้ซะแต่ว่ามันบ่มีหอมลาบนะก็เลยอันเอาสะระแหน่มาใส่แทน
คล้ายๆลาบเทา
แม่
แต่ว่าให้เหนียวคือลาบเทามันบ่เหนียวเลย
บ่เหนียวลาบเทาเพิ่นคั่วได้เนาะ คั่วให้มันสุกใช่ไหม
บ่ฮู้แล้ว อันนี้เขาบ่ได้ต้มน้ำแม่นบ่นี่ บักจ้องนี่
บ่กัดก็อันเอาน้ำป่นปลานี่แล้วใส่ พริกป่นลงไป ใครมักเผ็ดก็ใส่หลายเด้อใครแบบกินเผ็ดบ่ได้ก็ใส่น้อยๆพอดี ใส่ผักเผ็ดแล้วก็ใส่ข้าวคั่วจ้า ตามด้วยข้าวคั่วข้าวใหม่
อืม
หอม
แล้วก็
แล้วก็ซีมเบิ่ง ว่ามันพอดีบ่ถ้ามันพอดีเราก็ตักกินเลย
หอมอยู่หอมข้าวคั่ว
<laughs> บ่เคยกินบ่ฮู้แล้วบัดนี้ แซ่บแล้วล่ะไป
ป่นปลา
ป่นปลา
แค่นี้
<laughs> อืม มันก็แซ่บเลยล่ะใส่เครื่องปรุงใช่ไหมแต่ก็กินแล้วมันไม่รสชาติเลย
อืม ต้องมึง
กินกับ
ลาบบักจอง
ลาบบักจอง
บักจอง
อืม
เป็นยังไง
แซ่บแซ่บ เราเคยกิน
มาบอกว่าท่านผู้ชมแนะนำดู
แล้วก็บ่ฮู้ว่า สิใส่น้ำหน่อยหรือน้ำหลายเพราะเขาเฮ็ดครั้งแรกเนาะบ่เคยเฮ็ดนั่นแหม แซ่บจนรสชาติแปลกๆรสชาติบ่เคยกินบ่คือลาบเทา อืม อร่อยดี
อ่ะ บอกกับท่านผู้ชมบาดนี้
มาเด้อทุกคนกินข้าว
บ่เมีย <laughs> โอ้ยสำหรับใครอยากกินบักตองลาบบักตอง
มักจอง
บักจอง เออ1ปีมีครั้งเดียว
1ปีมีเทื่อเดียว
เทื่อเดียว
แม่นแล้ว
สิออกอยู่ละฤดูกาลใด ประมาณเดือนใด
เดือนนี้
เดือนพฤษภา เดือนหน้าแล้ง เว้าง่ายๆ
แม่น
เดือนหน้าแล้ง เป็นอาหารเฉพาะภาคใต้ของลาวสิมีกิน
มีแต่ยามนี้เลยล่ะ มันบ่คือเทาเด้ เทาก็มีแต่ยามฝนเนาะ ยามแล้งก็บ่มี แต่เทา
บาดนี้เฮ็ดจั่งใดคือได้กินเนี่ย สั่งเอา
สั่งเอา
<laughs> สั่งเอา เพิ่นสั่งเขาแน่เนาะ ของอาหารลาวๆ มันสิมีส่งบ่ มีไข่มดแดงพร้อมบ่
มี ของลาวอยู่ในไทย ของลาวที่คนลาวเอามาขายในไทยมีหลาย
อาหารแบบนี้เป็นอาหารกินหยัง กินกับข้าวบ่
กินกับข้าวก็ได้ กินเล่นก็ได้
แม่นบ่ ลาบเทาอยู่ลาวนี่เขากินเล่นหรือกินกับข้าว
กินกับข้าว
แล้วเลย
กินเล่นก็ได้
เนาะ ไป คลิปนี้ ได้ยัง
ได้ลาบหมากจอง
<laughs> ท่านผู้ชมได้ยัง
ท่านผู้ชมเห็นเขาเจอลาบหมากจอง
เลย <laughs> โอ้ ไป ไป ลาไปก่อน